สวัสดีค่ะ Welcome to another episode of Mommy Undefined นะคะ กับเมย์ค่ะ วันนี้เมย์จะมาเล่าให้ฟังเรื่องเวลาพาลูกไปเดินทางไปไกลๆ สามารถมีวิธีทำยังไงได้บ้างให้ทุกคนสนุกได้แล้วก็คุณแม่ก็ไม่เหนื่อยมากด้วยค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลูกๆเมย์ปิดเทอมหนึ่งอาทิตย์เป็นการปิดเทอมฤดูหนาวของโรงเรียนนะคะ ก็คือเมย์ก็เลยคิดว่าเออพาลูกไปเที่ยววอชิงตันดีซีดีกว่า เพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวไกลๆกับเด็กรุ่นนี้สี่ขวบหรือว่าเด็กกว่านั้นก็ได้ แล้วก็ถึงแปดขวบเนี่ยสามอย่างที่เมย์จะเตรียมก็คือหนึ่งขวดน้ำ สองถุงขนมหรือจะเอาเป็นเป้เลยก็ได้ จะแบกเป้ไปมีทุกอย่างมีแบบมีร่ม มีหมวก มีขนมของกินอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใส่ไปได้แล้วคือเราก็ใช้กระเป๋านั้นไปเลย แล้วก็แบบมีตั๋วต่างๆ ถ้าจะเข้าไปที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เมย์ก็จะมีกระเป๋าเป้ไว้เลย เราแบบเวลาซื้อของกับอะไรด้วยจะได้ไม่ต้องแบบหิ้วพลุงพลังใช่ไหม ก็ทุกอย่างใส่ในเป้ไปเลยค่ะ แล้วเวลาเราทำเป็นเป้อย่างเงี้ย มันก็จะแบบดีกว่าหิ้วข้างๆมืออย่างนี้นะ เมย์รู้สึกว่าถ้าหิ้วเป็นเป้อย่างเงี้ย หนึ่ง มันจะเหนื่อยน้อยกว่าด้วยถึงเป้มันจะหนักก็ตาม แล้วเราก็ไม่ต้องแบบปวดไหล่เราปวดแขนเราข้างเดียวอย่างนี้ใช่ไหม ก็อาจจะสะดวกกว่าจริงๆค่ะ อย่างที่สามที่เตรียมก็คือรถเข็นค่ะ เพราะลูกคนเล็กเมย์เนี่ยยังสี่ขวบเนาะ จริงๆหกขวบอะน้องซันบางทีก็ยังขอนั่งอยู่เลย เพราะว่าบางทีอะเราควบคุมไม่ได้ไง เวลาไปพิพิธภัณฑ์ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ย มันเดินทางไกลมั่งอะไรมั่ง แล้วลูกบางทีก็แบบอาจจะอยากนั่งพัก ก็คือรถเข็นก็สำคัญค่ะ แล้วเวลาเลือกรถเข็นเนี่ย ก็คือไม่ต้องใหญ่ เลือกที่แบบพับเก็บง่ายๆ เอาออกง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญเบาค่ะ เวลาพาลูกไปเดินทางไปไกลๆ ซึ่งวอชิงตันดีซีเนี่ยจะอยู่ห่างจากนิวยอร์กประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ ด้วยการขับรถ เวลาเดินทางขับรถเนี่ย เมย์จะตั้งกฎกับตัวเองไว้ว่าอย่าให้ลูกนั่งรถนานเกิน สอง ชั่วโมง ซึ่งจริงๆแม้แต่ผู้ใหญ่อะเราขับรถใช่ไหม เราก็เหนื่อยอยู่แล้ว เราก็ต้องแวะพักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแทนที่จะแวะพักตรงนู้นตรงนี้เนี่ย เมย์ก็เลยจะลองดูว่าอันไหนสามารถไปยังเมืองใหม่ๆได้ พาลูกไปสถานที่ท่องเที่ยวเล็กๆในเมืองนั้นๆที่จะขับรถผ่านได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราสามารถเก็บสถานที่เที่ยวได้มากขึ้น แล้วก็ลูกๆได้เห็นมากขึ้นด้วย ซึ่งทริปนี้ตอนที่เมย์ไปเนี่ยมัน ห้า ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าขับโดยตรงจากนิวยอร์กไปวอชิงตันดีซีเลย เพราะฉะนั้นเมย์ก็เลยแวะพักที่แรกก็คือที่เพนซิลเวเนียค่ะ ซึ่งวันนี้เมย์จะพาลูกๆไป Chocolate Factory หรือว่าโรงงานช็อกโกแลตของ Hershey นั่นเองค่ะ ซึ่งเมืองนี้นะ เรียกว่าเมือง Hershey เลย คือแบบคนที่ชื่อ Hershey เนี่ยเขาสร้างโรงงานช็อกโกแลตใช่ไหม แล้วก็เขาก็สร้างเมืองนี้ขึ้นมาพร้อมๆ เพื่อมารองรับโรงงานช็อกโกแลตของเขาด้วยเลยค่ะ ซึ่งเป็นเมืองที่แบบ เนี่ยขับรถไปนะ เห็นแต่แบบทุกอย่างเนี่ย จะเกี่ยวกับช็อกโกแลตหมดเลย และจะเกี่ยวกับคุณเฮอร์ชี่หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเฮอร์ชี่เนี่ยคือเป็นนามสกุลเนาะของคนก่อตั้งโรงงานช็อกโกแลตแห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งที่ลงที่ประเทศไทยก็มีใช่ไหมช็อกโกแลตเฮอร์ชี่เนี่ยอร่อยอยู่แล้วค่ะ มาจากรัฐเพนซิลเวเนียนั่นเองนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเมืองนี้ก็คือมันจะอยู่ สองชั่วโมงครึ่งพอดีเลยจากนิวยอร์กนะ แล้วก็จากเมืองเนี้ยไปที่วอชิงตันดีซีก็อีกสองชั่วโมงครึ่งทำให้เหมาะมากๆกับการเป็นเมืองที่แวะ แล้วพอมันเป็นเมืองที่สามารถท่องเที่ยวได้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหม เมย์ก็เลยตัดสินใจนอนคืนนึงด้วยค่ะ ก็คือตอนเช้าขับรถพาลูกไป แล้วก็ พาไปเที่ยวแวะเที่ยวสวนสนุกต่างๆ วันเนี้ย พอมันเป็นหน้าหนาวสวนสนุกอ่ะก็คือจะปิด เมย์ก็เลยพาลูกเข้าแค่ในเฉพาะส่วนของที่เรียกว่า Chocolate World ซึ่งเข้าไปข้างในเนี่ย เมย์ว่าไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ ก็คือจะเป็นการอนุญาตให้ทำช็อกโกแลต ของตัวเองค่ะ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บมันใช่ไหม มันก็จะมีเครื่อง ให้กดเลยว่าชอบช็อกโกแลตแบบไหน เป็นแบบช็อกโกแลตนม เป็น dark choc หรือว่าเป็นช็อกโกแลตสีขาว white choc อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถเลือกว่าใส่เครื่องอะไรได้ แล้วที่เมย์เมย์ว่ามันแบบน่าทึ่งมากๆ ก็คือพอกดพวกนั้นเสร็จใช่ไหม เราก็สามารถไปยืนดูเครื่องเนี่ย เป็นสายพานแบบเทช็อกโกแลต เทเครื่องทุกอย่าง เทเครื่องทุกอย่างได้ แล้วพอเสร็จปุ๊บก็จะมีการ มีการเลเซอร์ชื่อของเราไปให้ด้วย แล้วก็ใส่กล่องเรียบร้อย แล้วเราก็สามารถ ดีไซน์แพ็กเกจข้างหน้าของเราได้อีกต่างหาก ซึ่งเมย์ก็จะดีไซน์ง่ายๆอย่างนี้เลย เป็นชื่อ เป็นชื่อตัวเองขึ้นมาเลยว่าเมย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่ถ้ามีใครมีโอกาสได้มาเนี่ยแนะนำเลยค่ะ สนุกมาก แล้วเด็กๆเนี่ยชอบมากเลย แถมแบบข้างในมีแบบช็อกโกแลตของ Hershey เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ช็อปได้เพลินด้วยเนาะ จุดอีกที่หนึ่งที่ไฮไลท์ของ Chocolate World ของ Hershey ที่เนี่ยก็คือเป็นเครื่องเล่นที่ค่าเข้าฟรีด้วยค่ะ ก็คือเข้าไปเสร็จเนี่ยเราสามารถนั่งแล้วก็ดูกระบวนการของการทำช็อกโกแลตได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบแสงสีเสียงซึ่งเด็กๆเนี่ยจะชอบมากเพราะว่ามันเหมือนได้นั่งเครื่องเล่นไปด้วยใช่ไหม แล้วก็ได้ดูพวกช็อกโกแลตมากมายแบบเปรียบเสมือนอยู่ในโรงงานช็อกโกแลตจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ลูกเมย์ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วแบบพอไปเที่ยวอย่างนี้นะ เมย์เห็นเลยว่าจริงๆด้วยกฎที่เมย์ตั้งไว้ว่าลูกนั่งรถได้ไม่เกินสองชั่วโมงเนี่ยจริง เพราะว่าเขาจะบ่นตลอดทางเลย เพราะฉะนั้นทำไงอย่างแรกก็คือ เพลงนั่นเองค่ะ ก็คือต้องเตรียมเพลงไปให้พร้อม มีให้ลูกฟังสนุกสนาน คือเมย์นะขับรถไปนะทำใจไว้เลยว่า เพลงเนี่ยฟังแต่เพลงเด็กแน่นอน <laughs> ฟังฟังแต่เพลงลูกแน่นอนให้ลูกเลือกไปเลย แล้วก็เวลานั่งรถไปเนี่ยอย่าลืมใส่คาร์ซีทนะคะ ยิ่งขับรถทางไกลอย่างเงี้ยใส่คาร์ซีทสำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใคร มีความสนใจว่าการเลือกคาร์ซีทการติดตั้งคาร์ซีททำยังไงบ้าง เมย์มีวิดีโอ อธิบายให้ฟังอยู่ตรงนี้เลยว่าเมย์ใช้คาร์ซีทอะไรบ้าง แล้วติดตั้งยังไงได้ แล้วก็ใช้เหมาะสำหรับเด็กรุ่นไหนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ลองเข้าไปดูได้เลยค่ะ ซึ่งกฎอเมริกันเนี่ยเมย์คิดว่ามัน safe นะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ใช้คาร์ซีทค่ะ เพื่อความปลอดภัยของลูกและความสบายใจของเราด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นอนที่ Hershey คืนนึง แล้วพอเช้ามาก็ขับรถเข้าไปในวอชิงตันดีซีเลยค่ะ ซึ่งไปถึงวันแรกเนี่ย เมย์ก็พาไปเที่ยวดูเลย ซึ่งในวอชิงตันดีซีเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไร คือพิพิธภัณฑ์น่ะที่มันมีชื่อว่า Smithsonian เนี่ยฟรีหมดเลยค่ะ ใช่ ฟรีเลยค่ะ ปกติอะพิพิธภัณฑ์หลาย ๆ ที่อย่างอย่างของนิวยอร์กเนี่ยค่าเข้าแพงมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็คือเข้าได้รอบเดียว แต่พิพิธภัณฑ์ที่วอชิงตันดีซีอะจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มพิพิธภัณฑ์ที่เรียกว่า Smithsonian Institute นะคะ ซึ่งเวลาไปเนี่ยมันจะมีพิพิธภัณฑ์สองแบบเนาะ บางที่พิพิธภัณฑ์ที่ในดีซีเนี่ยบางที่ก็ไม่ฟรี อย่างแบบ Spy Museum เนี่ยก็คือจะไม่ฟรี แต่ว่าถ้าตัวไหนลองดูว่าถ้ามีรูปเหมือนเป็นรูปพระอาทิตย์อะรูปโลโก้พระอาทิตย์ หรือว่าที่เขียนว่าขึ้นต้นชื่อพิพิธภัณฑ์ว่า Smithsonian อย่างเงี้ย อันนั้นอะคือเดินเข้าได้เลยฟรีเลยค่ะ แล้วก็อยู่ได้นานเท่าไหร่ก็ได้อย่างเงี้ย แล้วส่วนใหญ่พวกพิพิธภัณฑ์พวกนี้ก็จะมีเกี่ยวกับแบบที่หลักๆที่พาเด็กไปเนี่ยจะมีอยู่สองที่ ซึ่งเมย์ครั้งนี้พาลูกไปทั้งสองที่เลย ก็คือ Museum of Natural History หรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์และไดโนเสาร์ต่างๆ มีฟอสซิลอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งวันแรกก็คือเมย์จะเลือกไปที่นี่ ข้างในเนี่ยมีทั้งฟอสซิลไดโนเสาร์ มีทั้งหุ่นจำลองของสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีเกี่ยวกับพวกเพชรพลอย พวกหินอะไรต่างๆด้วย ซึ่งเมย์คิดว่าแบบขนาดผู้ใหญ่เราอะยังดูแล้วน่าสนใจเลยใช่ไหม ก็คือไปได้ทั้งครอบครัวแล้วค่ะ ผู้ใหญ่ก็สนุก เด็กก็สนุกด้วย แล้วเขาทำดีเนาะ เพราะฉะนั้นจะแบบมีที่กินอยู่ชั้นล่าง แล้วก็มีที่จัดแสดงต่างๆ ซึ่งเปลี่ยนเป็นโซนๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือดูแล้วคุ้มมาก มีโซนแบบสัตว์ทะเล มีแบบหุ่นจำลองปลาวาฬตัวใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วแบบเออทำได้ดีมากๆเลย แล้วที่สำคัญแบบฟรีอะ ฟรีอะ ฟรี คุ้มมากๆเลยค่ะ เลยกลายเป็นว่าที่เนี่ยเมย์กลับไปตั้งสองรอบเนาะ เพราะว่าไปครั้งแรกเนี่ยดูไม่หมดจริงๆ แล้วก็จะตกลงกับลูกว่าเวลาเข้าไปในสถานที่พวกนี้นะ ก็คืออย่าจับ ถูกไหม พวกพิพิธภัณฑ์พวกนี้เขาจะแบบถึงเขาไม่มีกฎก็ตามอ่ะ ถ้ามันไม่เขียนว่าแบบห้ามจับอย่างเงี้ย ก็ไม่ไปจับดีกว่าเนาะ แล้วอย่างกระจกเนี่ยก็ห้ามเคาะใช่ไหม แล้วก็เวลาพูดเสียงเนี่ยก็จะรู้ว่าจะมีการแยกว่าพูดเสียงแบบตัวในอาคาร หรือว่าที่เรียกว่า inside voice นั่นเองนะคะ แล้วก็ outside voice ก็คือเสียงเอาไว้พูดเวลาอยู่ข้างนอกก็จะต้องไม่เท่ากันใช่ไหม เพราะอยู่ในตัวอาคารตัวตึกเนี้ยเราก็ต้องพูดเบาลงมานะคะ วันแรกเที่ยวเดินพิพิธภัณฑ์จนเหนื่อยแล้วใช่ไหม เมย์ก็กลับไปนอนแล้วเสร็จแล้วตอนเช้าวันที่สองเนี่ย วันนี้เป็นคือเป็นวันที่ดูแลนด์มาร์คทั้งหมดหรือว่าพวกตัวอนุสาวรีย์ต่างๆที่อยู่นอกสถานที่ทั้งหมดนะคะ ซึ่งใน ดี ซี เนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือปกติอะพวกโซนพวกอนุสาวรีย์พวกนี้ทั้งแบบ Lincoln Memorial ทั้งอนุสาวรีย์วอชิงตันอย่างนี้ใช่ไหม พวกสถานที่พวกนี้ใน ดี ซี เนี่ยคือเป็นที่ที่น่าไปดูมาก แต่ว่าจะไม่มีที่จอดรถให้คนทั่วไปจอดได้ ข้อดีก็คือเมย์เจอว่ามันมีรถเมล์แล้วฟรีด้วย รถเมล์ฟรี ซึ่งมันจะเขียนต่างกับรถเมล์ของ ดี ซี นะ คือเวลาไปดูต้องดูนิดนึงว่ามันจะเขียนว่า circulator อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะมีจุดจอดของแต่ละอนุสาวรีย์ไปเลยนะ ของ Lincoln Memorial ก็จอด ของอนุสาวรีย์วอชิงตันหรือ Washington Monument เนี่ยก็จอด แล้วก็มีไปจอดหน้าแบบพิพิธภัณฑ์ต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ ทำให้การเดินทางเนี่ยกลายเป็นว่าง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ เลยกลายเป็นว่าถึงจะเอารถขับไป ดี ซี ใช่ไหม พอถึง ดี ซี ปุ๊บเมย์เอารถจอดไปเลยกับโรงแรม แล้วก็ใช้บริการระบบขนส่งของ ดี ซี ทั้งหมดเลยค่ะ วันสุดท้ายของอยู่ที่ ดี ซี เมย์พาลูกไปเที่ยวอีกที่หนึ่งอย่างที่บอกก็คือพิพิธภัณฑ์ของ Smithsonian เนี่ยที่หลักๆเลยที่ต้องพาเด็กไปเที่ยวก็คือสองที่ อย่างแรกก็คือ Museum of Natural History ใช่ไหมที่มีฟอสซิลไดโนเสาร์มีนู่นมีนี่ อย่างที่สองก็คือเป็น Museum ของ Air and Space หรือว่าเป็นเกี่ยวกับเครื่องบิน แล้วก็เกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาล ระบบจักรวาลนอกโลกอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยสวยมาก พอเข้าไปข้างในเนี่ยจะมีแบบเห็นไหมมีเครื่องบินเต็มเลย แล้วก็จะมีแบบยานอวกาศที่อยู่ในนั้นนี่เลยจะเป็นแบบแบบจำลองเหมือนจริงออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบเด็กๆเนี่ยจะชอบมากพอเข้าไปเนี่ยแบบได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลได้ลองจับลองทดลองมีเกมให้เล่นมากมายอยู่ในนั้นอย่างเงี้ยค่ะพอเด็กได้เล่นสนุกแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยส่วนผู้ใหญ่เนี่ยเข้าไปเราเราก็ตื่นตาเหมือนกันเลยนะเมย์ยังแบบจะมีแบบวิดีโอฉายมีสไลด์ต่างๆทำให้แบบเราได้เรียนรู้ไปกับลูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คืออย่างที่บอกสนุกได้ทั้งผู้ใหญ่สนุกได้ทั้งเด็กค่ะแล้วเด็กรุ่นเนี้ยแบบลูกเมย์สี่ถึงแปดขวบใช่ไหมก็จะชอบมากๆเลยค่ะเด็กโตกว่านี้ก็จะชอบนะแบบอย่างวัยรุ่นนี้ใช่ไหมพอไปเห็นเสร็จก็แบบมีเครื่องบินนู่นนี่มากมายอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยที่สำคัญอย่างที่บอกฟรีค่ะวันสุดท้ายขากลับและก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เมย์เลือกว่าทำไมถึงอยากขับรถไปทั้งๆที่มันตั้งห้าชั่วโมงก็คือขากลับเนี่ยเมย์จะได้แวะรัฐเล็กๆด้วยก็คือระหว่างทางระหว่างวอชิงตันดีซีกับนิวยอร์กเนี่ยจะมีอีกสองรัฐเล็กๆที่เราจะขับผ่านก็คือรัฐแมริแลนด์กับรัฐเดลาแวร์นั่นเองค่ะซึ่งเมย์ตั้งใจไปแวะแวะกินข้าวแวะถ่ายรูปนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะทำให้ลูกสามารถไปดูพวกรัฐพวกนี้ด้วยเอาจริงๆแบบอย่างแมริแลนด์เป็นรัฐใหญ่ก็จริงนะแต่ว่าเมืองสำคัญก็จะคือเมืองบัลติมอร์ที่เมย์เลือกไปแค่นั้นเองค่ะก็จะไปดูพวก fort ของทหารอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้ลูกได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ได้ดูหลายๆอย่างที่ลูกอาจจะแบบไม่มีโอกาสได้เห็นมาก่อนอย่างเงี้ยบางทีอ่ะการเลือกแวะสถานที่พวกนี้ก็สำคัญนะแทนที่จะแบบแวะกินข้าวข้างทางเฉยๆในแบบทางด่วนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเมย์ก็จะเลือกว่าอ่ะถ้าเป็นไปได้กะเวลาว่าให้มันไปตรงกับกินข้าวพอดีแล้วก็มีการแวะดูของเล็กๆน้อยๆในจังหวัดนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ลูกได้ แวะเห็นมากขึ้นด้วย แล้วก็อย่างไหนเราก็จะแวะอยู่แล้วถูกปะ เพราะลูกไม่สามารถนั่งได้เกิน สอง ชั่วโมงแน่นอน แบบขนาดนั่งไปขนาด สอง ชั่วโมงนะ ยังบ่นแล้วบ่นอีกเลย แล้วเมย์ก็จะมีการเตรียมขนมไปด้วย อันนี้อย่างสำคัญ เมย์เข้าใจว่าที่ประเทศไทยเนี่ย มันหาซื้อของกินได้ง่ายใช่ไหม แต่บางทีอ่ะจะให้เราจอดแวะตลอดทุกครั้งที่ลูกหิวก็ไม่ได้ แล้วพอลูกหิวจะให้ลูกรอมันก็ไม่ใช่เนาะ เวลาเดินทางไกลอย่างเงี้ยบางทีอ่ะการกินตรงเวลามันจะสำคัญน้อยกว่าการที่แบบอ่ะลูกนั่งรถเอยเที่ยวเอยการเปลี่ยนสถานที่พวกเนี้ย เวลาลูกมันจะไม่ไม่แบบเป๊ะๆตามที่ปกติเราจะทำได้เวลาอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมย์ก็จะมีการพกขนม แล้วก็พกขวดน้ำไปเลย เวลาไปเที่ยวไหนก็จะง่าย สามารถเติมน้ำได้อะไรได้ แล้วน้ำที่เราเอามาเองอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถเวลาจะไปไหนลูกจะหิวน้ำตอนไหนสามารถกินได้เลย และนั่นก็คือทริปการไปวอชิงตันดีซีในช่วงเบรกฤดูหนาวของลูกเมย์ที่บ้านค่ะ ถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆว่าเวลาพาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัดไปอะไรเนี่ย ที่ไหนน่าแวะ ที่ไหนน่าไป มีโซนไหนที่แบบควรจะพาเด็กไปแล้วลูกชอบเนี่ย เอามาแนะนำกันได้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ